ต้นทุนนะครับก็มาช่วยกันเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยขอบพระคุณนะครับ
อะไรวะ ลิเกเลิก
ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับทุกคนมาในวันเกิดของน้องบูมนะฮะยังมีวันที่แปดอีกวันนะครับวันที่แปดที่ศาลากลางจังหวัดอ่างทองและวันที่สิบเอ็ดครับพบกันที่ สิบเอ็ดนะฮะพบกันที่วัดโพแก้วนพคุณครับกลางใจเมืองจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะครับสิบเอ็ดอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับสิบสองเป็นหน้าที่ของพรเทพพรทวีนะครับรับใช้ผู้ชมนะครับขอบพระคุณทุกท่านทุกสถานที่ที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจสำหรับวันนี้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยสวัสดีครับ
คือสามโมง พรเทพพรเทพ ไม่ใช่พรเทพ เขามาส่ง ต้องสั่งก่อนไง ฮะ รอรอรอเดี๋ยวรอน้องวิวก่อนรอน้องวิวลงมา เดี๋ยวรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สั่งหนมไอ้นี่
มาไอเตี้ยไปเหรอเออไป
สั่งอะไรเดียวเหรอ จ้ะสั่งอาเดียวเขาลงเฟซไปเมื่อกี้เปิด
ผมก็สั่งตั้งแต่วานแล้ว
ต้มน้ำกับปวดฉี่ เออไม่ได้ เอาของ